อืม
อุ๊ย ข้างหน้าหลุด
โอ้ย อืมน่ารักจัด อืม ต่อยก็แตกไปนะเปล่า อืม เอาปืนนะครับรักกันสอบเวลาน้องชายขอบคุณครับมา ขอบคุณครับ อยู่ด้วยกัน โอ้ย อืม แล้วสรุปรถอยู่กับใครบ้าง
หืม
รถอยู่กับใครบ้าง
อ๋อแล้วก็พี่แวนไง
ใครนะอ๋อ
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อเหรอ
เหรอ อ๋อเหรอ ใช่แล้วแล้วก็พี่แวน
อืม
น้องกดตังก่อน
มีถังน้ำมันหรือเปล่า
หุย
มีถังน้ำมันเปล่า
หุยมี
มีเหรอมันหายเติมเลยเติมเอาเติมซะ
ช่างมันไม่เป็นไร ฮะ เติมเลยเหรอ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเติมเลย
จะเติมอะไร
ขึ้นไปก่อนเราต้องขึ้นไปก่อน
ทำไม อะ
เราไม่ขึ้นก่อนเรา
อะ อะขึ้นทำไมอ่ะ
ขึ้นก่อนขึ้นไปเติมแป๊บนึงเอา
เอา
เอาขึ้นไปเติมก่อนเติมน้ำมันยังฮะยังไม่เติมมั้งอันนี้
เอา
เติมเลยเติมให้เต็ม
เติมในนี้เหรอ
แล้วลงมา เติมวางน้ำมันแล้วเติม
อ้า
เติม น้ำมันมันหายเข้าเทนนิ่งอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้
ให้เธอที่ขอไม่ให้ใครจีบอ่ะ เอออยู่คนเดียวพี่กันก็พอ เป็นลูกค้าของทันเดอร์ไง
ยาว
ก็แตกเป็นยัง
ๆหึ
ให้หัดยังหัดหรือยังเมื่อคืนไม่ได้หัดเลยใช่ไหม อันพี่ต่อยแล้วกดโอเคไหม
ไม่เมื่อวานอิสนัวเนีย
โอเคเปล่า
ก็คือก่อนหมาจะถึงตัวใช่ไหม
ใช่
อืม ต้องลองอ่ะโอ้ยหนูกลัวทำไม่ได้อ่ะ
อ่ะต่อยปกติให้ไม่หลุดก่อนโอเคไหม
กลัวจะหลุดไปนู่นเลยอ่ะ
ต่อยปกติที่เหมือนต่อยที่อีทก่อนโอเคเปล่า
ลองก่อนลองก่อน เอาตรงๆไหมจริงๆหนูอยู่อีทอ๋อ
กะหรี่เลียสีอุ๊ยเอ้า เฮ้ยมากกว่าเปล่า เออข้ามได้เลย
อ่า
ปี กปีกอยู่ไหน
อ่า
ปี ก แม่ขี้มาเหรอใช่เหรอแม่เขาโหดเหรอ ใช่เหรอ อ๋อเหรอ ไม่รู้ ปีกเออ ได้เหรอ แม่ที่เขาเรียกว่าแฟนพ่อเขาไปยังไง หยอกหยอก ทีอีกแล้วไอ้เหี้ยชีวิต ไม่เอาทีอีกแล้วไอ้เหี้ย น่าเบื่อว่ะสัตว์ ต่อยได้แล้วนี่ก็ต่อยให้มันชินๆไปก่อนเร็วต่อยไปเรื่อย
อ่า โอเค
ๆผมจะไม่ใช้ก็ต่อยกับน้องนะครับ
อุ้ยเหมือนหนูทำได้แล้ว
ใช่ทำได้แล้ว
แต่ฟุกฟุก
ทำเรื่อยๆไปก่อนให้ชิน ก็พอได้ไงเรื่อยๆใช่เหรอแป๊บนึงนะ เพลงอะไรอะ
งำ
แป๊บ
โอเค
โอเคมา นี่คือชื่อแฟนคือชื่อแม่เขาเลยเหรออันนี้
<chuckles> เออ
ใจเย็นไม่ต้องใจร้อน แน่ ไอคนคนที่เขาชื่อ ร้องเพลงเราอะเอ็นจีอะชื่ออะไรเออไม่คนชื่อที่ร้องร้องแกงชื่ออะไรนะ ที่ร้องเพลงให้เราชื่อจำจำอ่านอะฮอกเออฮอกแม่งร้องเพลงของอิทเลียวเกือบทุกทุกทุกแก๊งเลยนะ เออแต่ไปพูดถึงฮอกเลยพูดถึงฮอกแล้วมันคิดถึง จริงๆว่ะไม่รู้ว่ะเออช่างแม่งเถอะ เออ จะลืมลืมไปเถอะยอมละ กลางปีกจ้าโอเค
อ้า
เออพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เราแมวลาบหน่อยยังไม่ตัดผมเลยอะ จะไปดีปะวะ
ต้องฝึกอีกเยอะเลยเหรอ
ก็ฝึกเรื่อย ถ้าจังหวะไหนที่น้องก่อแตกผมจะปล่อยให้ต้องต่อยเดี๋ยวอ่า ให้ฝึก จริงๆจังหวะนี้ก็ก่อแตกได้นะ
หนูตายแน่ จริงเหรอ
แต่ว่าบัมใช่ บัมเราเลือกปล่อยให้จังหวะก่อแตกก่อนไม่ต้องโดนต่อยก่อนอะแต่แบบนี้ไปก่อนก็ได้ทีละนิด
ถ้าบัมกันไปมามันมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้สวนจริงๆสักทีใช่เปล่า
ใช่แล้วครับ ถ้าสมมติบัมบัมเราก็ต้องใช้ก่อแตกไงเพราะที่นี่มันใช้ได้มันเลยได้เปรียบ
ใช่ไหมจริงๆจริงหนูมาต่อยเป็นที่นี่เลยนะ หนูอยู่อีทไม่ค่อยได้ต่อยอ่ะ
นั่นแหละต่อยไปต่อ
ว้า โอ้ยสองทีเลย โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ย
ใจเย็น
เออ เนี่ยพอหนูห่วงก่อแต่หนูก็เป็นอย่าง เอาเอาเอา รอบนี้เน่ามากไม่ไหวเลย เออ
อืมมันติดแกล้งอะไม่ทำไงไว้อะ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยตั้งหลักแล้วหลบแล้ว
เอ้ยอะไรเนี่ยอุ๊ย
หลบแล้ว หลบ
โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย
โอเค เลี้ยงให้น้องไม่หลุด
อุ๊ย ไม่ได้สวน <laughs> เอาจริงป่ะถ้าพี่ไม่อ่อนให้หนูอ่ะ เอาเอาเอาไม่ได้สวน
เอา ตอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความ ไม่ได้ติดคนแรกคือมันก็สอนมันไม่ได้ติด ไม่ได้ติดไม่ได้ติดมันเรียกไม่ต้องติดเป็นน้องแล้วกันสอนน้องต่อไปเลยผมไม่สอนเขาไม่เป็น หรือให้ต่อยไม่หลุดกัน
อุ๊ย อุ๊ยมันเคี้ยวแล้วนะมันเคี้ยวแล้วนะ หืมหืมอุ๊ย เออ ว้า
<laughs> อืม
เบื่อไหมเบื่อไหมเบื่อไหม
ไม่เบื่อนะเราเบื่อเปล่า
หืม ไม่เบื่อเอา
ไม่ตรวจเลยเหรอ
หืมหืมมันยังไงมันยังไงอุ๊ย ฮืออุ๊ย อุ๊ย อ้าว ชอบบ้านสองเหรอฮะหืมหืมชอบบ้านเหรอ อืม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 
โอ้ย
ยังไง
โอ้ยยังไง โอ้ยยังไง
อุ้ย
โอ้ยยังไง
พูดสิพูดสิ
โอ้ยยังไง
เออ อือหือขำเหรอ
อย่าอย่าเปล่าโอ้ย
อุ๊ย
อันต่อยไม่หลุดละ
อุ๊ย
ชอบเปิดเปล่า
อุ๊ย
ใช่เปล่า
เอ้ย
ยังไง ยังไงก็แตกกระเป๋าใช้กระเป๋า ใช้เปล่า ใช้ก็แตกกระเป๋า ใช้กระเป๋าโอเค
Hey, wake up.
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า หูดับแน่เลยหูดับชัวร์ หูดับชัวร์เลยฮัลโหล ดับ ว่ารับไลหยุดกูทีดิ
Sound resumed.
ฮัลโหลได้เปล่า
เอายังเอายังเอายัง
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินพี่เอาเลยเอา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 หนึ่งนะผมกลับแป๊บนึง
ไอดินไม่อยู่เหรอ
พี่เดินไม่อยู่พี่เดินไป พี่เดินไปนั่นไปเขาเรียกไปไหนวะ
รับแพทเหรอ
เออใช่ต้องแบบพี่แพทฮัลโหลได้ยินเปล่า แป๊บนึงนะผมคุยในเกมแป๊บนึง หูดับเหรอวะเฮีย ใช่เหรอวะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
Sound muted.
ฮัลโหล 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 เรานั่นแหละ อืม ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้วหูระดับเปล่า
หนู อืมหนูเปิดปิดสิบรอบแล้วนะ
ไปไปเราพี่ไปธุระก่อนไปแล้วไปกระดาษเล็กกลับก่อน
โอเคครับ
ครับ <laughs> ดีนะเปล่า
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินแล้ว
พูดคนเดียวตั้งนาน
ฮ่อ เดี๋ยวพี่ไปธุระก่อนแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยมาซ้อมกันต่อ
โอเค ได้เลย
บอกพี่เวฟด้วยว่าพี่เดี๋ยวพี่เข้ามาถ้าพี่เวฟมาเอาพี่ไปธุระแป๊บนึงอะ
ได้เลยฮะ ครับ
เรื่องว่า เออเราแข่งเราแข่งกับทีมอะไรไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
Sound resumed.
พี่ตูนครับพี่วันนี้เราแข่งกับทีมอะไรอะ
ลิงก์ครับ
มีมีใครบ้างอะพี่
เขาส่งใครมามอวันเนี่ย
แม่
อ่าไม่มีอะไรหรอก
เอาขำใช่ขำขำ
ขำๆเออขำๆเราภาษีดีกว่าด้วยมั้ง
โอ้โหภาษี ไม่เราไม่ได้จ่ายเลยพี่
บ๊ายบายแล้ว
เลยเพื่อน
เจอกันฮ
Sound muted.
เจอกันครับไว้เจอกันไว้เจอกันน้องชายเดี๋ยวพี่มาพี่
ะ บ๊าย
อ้าว
ทำธุระก่อน
บาย
เจอกันครับ
บ๊าย
เฮ้ย
เนี่ย
บาย
เอ้า
อ้า
ไม่อยู่
อ่าแอบกอดอืม ฝากอันนี้เอาเอาวิทยุไว้เรียกอะไรอะเรา
หนูเหรอ
ใช่เอาไว้เผื่ออยากเปิดฟังกันชิว
สองหนึ่งเจ็ดห้า
ๆนี่ครับไปละเดี๋ยวพี่มา
โอเคค่ะ
บอกพี่สาวด้วยครับ
โอเค